สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแนวทางปฏิบัติราชการที่ได้จากคดีประเภทสัญญาทางปกครองตอนที่ 3 กันนะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับความรับผิดของผู้ค้ำประกันตามสัญญาทางปกครองหลังจากที่มีพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ 20 พ.ศ. 2557 นะคะ คดีแรกจะเป็นแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่อ. 1170/2563 แม้ผู้ว่าจ้างได้มีหนังสือลงวันที่ 5 มีนาคม 2558 ถึงผู้รับจ้างและผู้ค้ำประกันแจ้งให้ชำระค่าปรับและค่าเสียหายจากการผิดสัญญาโดยให้ชำระภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแล้วก็ตามแต่การที่จะให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้นั้นต้องปรากฏก่อนว่าลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ ดังนั้นเมื่อผู้รับจ้างได้รับหนังสือดังกล่าวเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2558 ครบกำหนดชำระเงินในวันที่ 26 มีนาคม 2558 และเมื่อครบกำหนดเวลาดังกล่าวผู้รับจ้างไม่ชำระจึงตกเป็นผู้ผิดนัดผู้ว่าจ้างจะต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปถึงผู้ค้ำประกันภายใน 60 วันนับแต่วันที่ผู้รับจ้างผิดนัดผู้ว่าจ้างจึงจะมีสิทธิ์เรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระเงินตามสัญญาค้ำประกันได้ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 224 สรุปคดีนี้นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำสัญญาลงวันที่ 25 มีนาคม 2553 ว่าจ้างผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ก่อสร้างอาคารที่พักอาศัยคือแฟลตสูง 5 ชั้น 22 ครอบครัว วงเงินค่าจ้างจำนวน 15,320,000 บาทผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ต้องเริ่มทำงานภายในวันที่ 26 มีนาคม 2553 และจะต้องทำงานให้แล้วเสร็จบริบูรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2554 โดยผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้นำหนังสือค้ำประกันสัญญาของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ตามหนังสือค้ำประกันซึ่งเป็นหลักประกันสัญญาลงวันที่ 29 มีนาคม 2553 ในจำนวนวงเงินไม่เกิน 766,000 บาทมอบให้ไว้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเป็นหลักประกันการปฏิบัติตามสัญญาหลังจากนั้นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้เข้าดำเนินการตามสัญญาและส่งมอบงานงวดที่ 4 ได้มีการทำบันทึกข้อตกลงเพิ่มเติมต่อท้ายสัญญาจ้างลงวันที่ 8 มิถุนายน 2554 ขยายระยะเวลาการก่อสร้างและงดเว้นเงินค่าปรับออกไปอีกจำนวน 120 วัน เป็นกำหนดให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 29 สิงหาคม 2554 ต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหนังสือตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสลงวันที่ 11 กรกฎาคม 2554 แจ้งเตือนและเร่งรัดการดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่ขยายให้ หากการก่อสร้างไม่แล้วเสร็จสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะพิจารณายกเลิกสัญญาจ้างและดำเนินการตามระเบียบพัสดุเมื่อครบกำหนดตามสัญญา ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ทำงานไม่แล้วเสร็จสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงมีหนังสือศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงวันที่ 13 ตุลาคม 2554 บอกเลิกสัญญาและขอริบหลักประกันสัญญาตามหนังสือค้ำประกัน พร้อมทั้งสงวนสิทธิเรียกค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากราคาที่กำหนดไว้ในสัญญาและมีหนังสือตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสแจ้งให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ชำระเงินตามหนังสือค้ำประกัน แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 เพิกเฉย หลังจากนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำสัญญาลงวันที่ 27 มีนาคม 2555 ว่าจ้างบริษัทม.ก่อสร้างอาคารพิพาทส่วนที่เหลือต่อ โดยปรับลดงานบางส่วนลงเพื่อให้เพียงพอกับงบที่เหลืออยู่จำนวน 9,192,000 บาท จากนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีหนังสือศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 และมีหนังสือถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ให้รับผิดใช้เงินค่าปรับค่าเสียหายจากการจ้างก่อสร้างงานส่วนที่เหลือและค่าเสียหายที่เกิดจากการขาดประโยชน์ในการเข้าพักอาศัยในอาคารที่ก่อสร้างให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ได้รับหนังสือทวงถามเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2558 ส่วนผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ได้รับหนังสือทวงถามเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2558 แต่เพิกเฉย สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 3 ร่วมกันชำระเงินจำนวน 3,985,062 บาท 88 สตางค์ แต่เฉพาะผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ให้ชำระหนี้จำนวน 796,220 บาท 27 สตางค์ และดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของเงินค้ำประกันจำนวน 766,000 บาท นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 รวมกันชำระดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงินจำนวน 766,086 บาท 11 สตางค์นับตั้งแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ได้มอบหนังสือค้ำประกันจำนวน 766,000 บาทไว้ให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเป็นหลักประกันการปฏิบัติตามสัญญาก่อสร้างอาคารที่พักในคดีพิพาทโดยข้อ 1 วรรค 2 ของหนังสือค้ำประกันกำหนดว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ยอมผูกพันตนโดยไม่มีเงื่อนไขที่จะค้ำประกันชนิดเพิกถอนไว้ได้เช่นเดียวกับลูกหนี้ชั้นต้นในการชำระเงินตามสิทธิเรียกร้องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวนไม่เกิน 766,000 บาทในกรณีที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆหรือต้องชำระค่าปรับหรือค่าใช้จ่ายใดๆหรือผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มิได้ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ใดๆที่กำหนดในสัญญาทั้งนี้โดยผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 จะไม่อ้างสิทธิ์ใดๆเพื่อโต้แย้งและสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่จำเป็นต้องเรียกร้องให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชำระหนี้นั้นก่อนผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 จึงต้องผูกพันตามข้อสัญญาดังกล่าวเช่นเดียวกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 โดยจะต้องรับผิดในวงเงินไม่เกิน 766,000 บาทเมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ประพฤติผิดสัญญาผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 จึงต้องร่วมรับผิดต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้ค้ำประกันและเมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหนังสือลงวันที่ 5 มีนาคม 2558 ถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 แจ้งให้ชำระค่าปรับและค่าเสียหายจากการผิดสัญญาเป็นเงินจำนวน 3,835,086 บาท 11 สตางค์โดยให้ชำระภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้รับหนังสือดังกล่าวเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2558 ครบกำหนดชำระเงินในวันที่ 26 มีนาคม 2558 เมื่อครบกำหนดเวลาดังกล่าวผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ไม่ชำระหนี้จึงตกเป็นผู้ผิดนัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ภายใน 60 วันนับแต่วันที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ผิดนัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงจะมีสิทธิเรียกให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ชำระเงินตามสัญญาค้ำประกันได้ต่อมาเมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีหนังสือลงวันที่ 4 พฤษภาคม 2558 ถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 แจ้งให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ชำระเงินครั้งที่ 2 กรณีจึงถือว่าหนังสือดังกล่าวเป็นการบอกกล่าวให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 รับผิดตามสัญญาค้ำประกันและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ชำระเงินจำนวน 766,000 บาท ภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือดังกล่าว อันเป็นการใช้สิทธิเรียกให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ชำระเงิน ตามความในมาตรา 686 วรรค 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 20 พ.ศ. 2557 เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ได้รับหนังสือเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2558 จึงครบกำหนดเวลาชำระเงินในวันที่ 4 มิถุนายน 2558 ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ไม่ชำระเงินภายในวันดังกล่าว จึงตกเป็นผู้ผิดนัดในหนี้เงิน ต้องรับผิดชำระดอกเบี้ยระหว่างผิดนัดในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของวงเงินค้ำประกันจำนวน 766,000 บาท ตามมาตรา 224 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นับแต่วันที่ 5 มิถุนายน 2558 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2558 ซึ่งเป็นวันฟ้องคดี เป็นเวลา 118 วัน คิดเป็นดอกเบี้ยจำนวน 18,572 บาท 87 สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 784,572 บาท 87 สตางค์ และต้องรับผิดชำระดอกเบี้ยผิดนัดในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงิน 766,000 นับถัดจากวันฟ้องคดีเป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จสิ้น ที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ร่วมกันหรือแทนกันชำระเงินให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน 3,268,243 บาท 2 สตางค์ โดยในส่วนของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ให้รับผิดร่วมกันหรือแทนการชำระดอกเบี้ยให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินจำนวน 3,146,686 บาท 11 สตางค์ นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ ทั้งนี้ให้ชำระเงินให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน นับแต่วันที่คดีถึงที่สุด คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก และให้คืนค่าธรรมเนียมศาลบางส่วนตามส่วนของการชนะคดีให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น พิพากษาแก้ เป็นให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 รับผิดใช้เงินให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน 784,572 บาท 87 สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงิน 766,000 บาท นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ คืนค่าธรรมเนียมศาลทั้งสองชั้นศาลบางส่วนตามส่วนของการชนะคดีให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น และในคดีที่2นะคะ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 1165/2563 เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ประพฤติผิดข้อ 8 ของสัญญาการรับทุน ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในฐานะผู้ค้ำประกัน จึงต้องร่วมกันรับผิดกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ด้วย และเมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ตกเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้แล้ว นับแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2558 เป็นต้นไป ซึ่งเป็นการผิดนัดชำระหนี้ภายหลังจากวันที่พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 20 พ.ศ. 2557 มีผลใช้บังคับ คือมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 หน่วยงานของรัฐในฐานะเจ้าหนี้จึงมีหน้าที่ที่จะต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในฐานะผู้ค้ำประกัน ให้ทราบถึงการผิดนัดของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ภายใน 60 วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด คือภายในวันที่ 1 สิงหาคม 2558 ตามมาตรา 686 วรรค 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 20 พ.ศ. 2557 เมื่อหน่วยงานของรัฐได้มีหนังสือลงวันที่ 22 มกราคม 2559 แจ้งผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ผิดนัดตามสัญญาการรับทุนการศึกษาเป็นเงินจำนวน 150,590 บาท ให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ชำระหนี้ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ได้รับหนังสือในวันที่ 23 มกราคม 2559 จึงเป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐมิได้มีหนังสือบอกกล่าวผู้ค้ำประกันภายในกำหนดเวลา 60 วัน นับแต่วันที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ลูกหนี้ผิดนัด ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จึงหลุดพ้นจากความรับผิดในส่วนดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทน ตลอดจนค่าภาระติดพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้ที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดดังกล่าว แต่เมื่อหน่วยงานของรัฐได้หักเงินจ่ายประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษค้างจ่ายปีพ.ศ. 2556 และเงินค่าตอบแทนรวมเงินค่าครองชีพชั่วคราว ซึ่งเป็นเงินที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 พึงได้รับชดใช้ดอกเบี้ยค้างชำระของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ที่เกิดขึ้นนับแต่วันที่ผิดนัดจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 แล้ว โดยคงเหลือต้นเงินที่ค้างชำระจำนวน 154,030 บาท 51 สตางค์ ดังนั้นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในฐานะผู้ค้ำประกัน จึงต้องร่วมรับผิดกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชดใช้เงินให้แก่หน่วยงานของรัฐตามจำนวนที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ต้องชดใช้เฉพาะในส่วนของต้นเงินจำนวน 54,030 บาท 51 สตางค์ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 686 สรุปคดี ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 เป็นพนักงานจ้างตามภารกิจ ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบล ได้ทำสัญญาการรับทุน ลงวันที่ 3 สิงหาคม 2552 กับองค์การบริหารส่วนตำบล โดยมีผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 เป็นผู้ค้ำประกัน การรับทุนตามสัญญาค้ำประกัน ลงวันที่ 10 สิงหาคม 2552 ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้เข้าศึกษาตามสัญญาการรับทุนในมหาวิทยาลัยราชภัฏสตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม 2552 สำเร็จการศึกษาเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2555 และได้ขอเบิกจ่ายเงินค่าลงทะเบียนเรียนไปรวมเป็นเงิน 90,000 บาท โดยได้เริ่มปฏิบัติราชการชดใช้ทุนตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน 2555 หลังจากนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้ทำบันทึกแนบท้ายสัญญาการรับทุน ลงวันที่ 5 กันยายน 2557 แก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อ 8 ของสัญญารับทุนที่กำหนดระยะเวลาการปฏิบัติราชการชดใช้ทุนจากเดิม 2 ปีของระยะเวลาที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้รับทุนตามสัญญา แก้ไขเป็น 2 เท่าของระยะเวลาที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้รับทุนตามสัญญา แต่เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2557 ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นพนักงานจ้าง และองค์การบริหารส่วนตำบลได้อนุญาตให้ลาออกจากการเป็นพนักงานจ้าง โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2558 ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 จึงปฏิบัติราชการชดใช้ทุนไม่ครบกำหนดตามสัญญา องค์การบริหารส่วนตำบลมีหนังสือลงวันที่ 12 พฤษภาคม 2558 แจ้งผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ให้ชดใช้เงินจำนวน 175,844 บาท ให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล ภายใน 7 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้รับหนังสือดังกล่าวแล้ว แต่เพิกเฉย องค์การบริหารส่วนตำบลจึงมีหนังสือแจ้งให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชดใช้เงินให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลอีกหลายฉบับ แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ยังคงเพิกเฉย ต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบลได้ตรวจสอบพบว่าจำนวนเงินที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ต้องชดใช้ไม่ถูกต้อง องค์การบริหารส่วนตำบลได้นำเงินจ่ายประโยชน์ตอบแทนอื่น เป็นกรณีพิเศษที่ค้างจ่ายปีพ.ศ.
2556 ซึ่งเป็นเงินที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 พึงได้รับไปหักออกจากดอกเบี้ยและต้นเงินที่ค้างชำระ และได้มีหนังสือลงวันที่ 22 มกราคม 2559 และลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2559 ทวงถามให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 รับผิดชดใช้เงินที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ค้างชำระ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ได้รับหนังสือทั้งสองฉบับแล้วแต่เพิกเฉย หลังจากนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลได้นำเงินค่าตอบแทนรวมเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว ซึ่งเป็นเงินที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 พึงได้รับไปหักออกจากดอกเบี้ยและต้นเงินที่ค้างชำระอีก แต่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองไม่ชำระหนี้ที่ค้างชำระให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลจึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองรวมกันหรือแทนกันชดใช้เงินที่ค้างชำระจำนวน 154,109 บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินดังกล่าว นับแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 จนถึงวันฟ้อง รวมเป็นเงิน 159,288 บาท 7 สตางค์และดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินจำนวน 154,109 บาท นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า เมื่อปรากฏว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 กลับมาปฏิบัติราชการชดใช้ทุนไม่ครบกำหนดตามสัญญา โดยคงเหลือระยะเวลาปฏิบัติราชการชดใช้ทุนจำนวน 1,542 วัน ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 จึงต้องชดใช้ทุนคืนจำนวน 58,655 บาท 96 สตางค์ และเบี้ยปรับอีก 2 เท่าของจำนวนทุนที่ต้องชดใช้เป็นจำนวน 117,311 บาท 92 สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 175,967 บาท 88 สตางค์ ตามสัญญาข้อ 9 วรรค 2 องค์การบริหารส่วนตำบลได้มีหนังสือลงวันที่ 12 พฤษภาคม 2558 แจ้งให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชดใช้เงินให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล ภายใน 7 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้รับหนังสือเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2558 แล้ว ซึ่งเมื่อครบกำหนดแล้วเพิกเฉย ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 จึงตกเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้และต้องชำระดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2558 ตามมาตรา 204 และมาตรา 224 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แต่เมื่อในวันที่ 30 กันยายน 2558 องค์การบริหารส่วนตำบลได้นำเงินจ่ายประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ ค้างจ่ายปี พ.ศ.
2556 ซึ่งเป็นเงินที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 พึงได้รับไปชดใช้ดอกเบี้ยและต้นเงินที่ค้างชำระ โดยคงเหลือต้นเงินที่ค้างชำระจำนวน 154,030 บาท 51 สตางค์ องค์การบริหารส่วนตำบลจึงมีสิทธิ์เรียกดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัดในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 เป็นต้นไป คิดเป็นดอกเบี้ยผิดนัด นับแต่วันดังกล่าวจนถึงวันฟ้องคดี เป็นเงินจำนวน 5,176 บาท 44 สตางค์ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 จึงต้องชดใช้เงินให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 159,206 บาท 95 สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงิน 154,030 บาท 51 สตางค์ นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จสำหรับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในฐานะผู้ค้ำประกันนั้น แม้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จะไม่ได้ตกลงยินยอมในการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 เข้าแก้ไขสัญญาการรับทุน หรือได้เข้าทำสัญญาค้ำประกันฉบับใหม่ที่มีการแก้ไขในส่วนของระยะเวลาการเข้ารับราชการ แต่เมื่อตามสัญญาค้ำประกันที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ทำไว้ ข้อ 1 กำหนดว่าตามที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้ทำสัญญาการรับทุนเพื่อศึกษาวิชาในประเทศให้ไว้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล ตามสัญญาไม่ลงวันที่เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2552 นั้น ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ทราบและเข้าใจข้อความในสัญญาดังกล่าวนี้แล้ว จึงทำสัญญาค้ำประกันไว้ต่อองค์การบริหารส่วนตำบลว่า ถ้าผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ผิดนัดสัญญาดังกล่าวไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งด้วยประการใดๆก็ดี ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ยินยอมชดใช้เงินให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล ตามความรับผิดของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ที่ระบุไว้ในสัญญาดังกล่าว ทั้งสิ้นทุกประการทันที โดยองค์การบริหารส่วนตำบลมิจำต้องเรียกร้องให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชำระหนี้ก่อน ดังนั้นเมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ประพฤติผิดข้อ 8 ของสัญญารับทุน ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในฐานะผู้ค้ำประกันจึงต้องร่วมกันรับผิดกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ด้วย และเมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ตกเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้แล้วนับแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2558 เป็นต้นไป ซึ่งเป็นการผิดนัดชำระหนี้ภายหลังจากวันที่พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 20 พ.ศ. 2557 ซึ่งมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 องค์การบริหารส่วนตำบลในฐานะเจ้าหนี้จึงมีหน้าที่ที่จะต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในฐานะผู้ค้ำประกันให้ทราบถึงการผิดนัดของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ภายใน 60 วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด ตามมาตรา 686 วรรค 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 20 พ.ศ.
2557 เมื่อองค์การบริหารส่วนตำบลได้มีหนังสือแจ้งผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ผิดนัดตามสัญญาการรับทุนการศึกษา ให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ชำระหนี้จำนวนดังกล่าวภายใน 15 วันนับแต่วันได้รับหนังสือ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ได้รับหนังสือในวันที่ 23 มกราคม 2559 จึงเป็นกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลไม่ได้มีหนังสือบอกกล่าวผู้ค้ำประกันภายในกำหนดเวลา 60 วันนับแต่วันที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ลูกหนี้ผิดนัด ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จึงหลุดพ้นจากความรับผิดในส่วนดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนตลอดจนค่าภาระติดพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้ที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดดังกล่าวโดยคงรับผิดดอกเบี้ยเฉพาะภายในกำหนด 60 วันนับแต่วันที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ผิดนัดแต่เมื่อองค์การบริหารส่วนตำบลได้หักเงินจ่ายประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษค้างจ่ายปีพ.ศ. 2556 และเงินค่าตอบแทนรวมเงินค่าครองชีพชั่วคราวซึ่งเป็นเงินที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 พึงได้รับจากองค์การบริหารส่วนตำบลชดใช้ดอกเบี้ยค้างชำระของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ที่เกิดขึ้นนับแต่วันที่ผิดนัดชำระจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 แล้วคงเหลือต้นเงินที่ค้างชำระจำนวน 154,030 บาท 51 สตางค์ดังนั้นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในฐานะผู้ค้ำประกันจึงต้องร่วมรับผิดกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชดใช้เงินให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลตามจำนวนที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ต้องชดใช้เฉพาะในส่วนของต้นเงินที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองร่วมกันหรือแทนการชำระเงินแก่องค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 159,206 บาท 95 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินจำนวน 154,030 บาท 51 สตางค์นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระแล้วเสร็จแต่ในส่วนผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ให้ชำระไม่เกินจำนวน 154,030 บาท 51 สตางค์โดยให้ชำระให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดและให้คืนค่าธรรมเนียมศาลแก่องค์การบริหารส่วนตำบลตามส่วนของการชนะคดีนั้นพิพากษาแก้เป็นให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชำระเงินแก่องค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 159,206 บาท 95 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินจำนวน 154,030 บาท 51 สตางค์นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระแล้วเสร็จสำหรับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ให้ร่วมรับผิดกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชำระเงินให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลในต้นเงินจำนวน 54,030 บาท 51 สตางค์ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น ด้วยเหตุนี้ภายหลังจากที่มีการแก้ไขบทกฎหมายดังกล่าวศาลปกครองสูงสุดจึงต้องวินิจฉัยวางบรรทัดฐานความรับผิดของผู้ค้ำประกันตามสัญญาทางปกครองโดยกำหนดให้เจ้าหนี้ต้องมีหนังสือบอกกล่าวแก่ผู้ค้ำประกันก่อนจึงจะบังคับให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ได้ ซึ่งการบอกกล่าวนี้กฎหมายบัญญัติให้ต้องทำเป็นหนังสือเท่านั้นจะถือเอาเรื่องการไปถึงของหนังสือบอกกล่าวเป็นข้อสำคัญ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากการวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055-909-550 ถึง 59 และอีกหนึ่งช่องทางค่ะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ